เดินหน้าปฏิรูป
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับรายการเดินหน้าปฏิรูปค่ะ รายการที่นำเสนอข้อมูลข่าวสาร รวมไปถึงกิจกรรมต่างๆของผู้คนในท้องถิ่นค่ะ เพื่อให้คนไทยนั้นได้เรียนรู้และเข้าใจซึ่งกันและกันมากยิ่งขึ้นค่ะ คุณผู้ชมคะสุนัขและแมวเป็นสัตว์ในชีวิตประจำวันค่ะ ที่เราสามารถพบเห็นในทุกสถานที่ ไม่ว่าจะเป็นบ้านเรือน ซึ่งเป็นสัตว์ที่ผูกพันเสมือนสมาชิกในครอบครัวค่ะ บ้างก็พบเห็นตามโรงพยาบาลเฉพาะทาง ธุรกิจคาเฟ่ที่นำสัตว์เหล่านี้มาเป็นเพื่อนช่วยบำบัดผ่อนคลายจิตใจมนุษย์ค่ะ ทั้งนี้ค่ะก็ยังมีสุนัขและแมวที่อยู่ตามท้องถนนสถานที่เปิดสาธารณะ ไร้ผู้คนเป็นเจ้าของและตามมูลนิธิต่างๆค่ะ ยิ่งไปกว่านั้นค่ะยังมีมากกว่า 1,000 ชีวิต ถูกทอดทิ้งจากสภาพทุพพลภาพ ถูกทอดทิ้งจากเจ้าของและสังคมที่นับวันจะมีจำนวนที่เพิ่มมากยิ่งขึ้น ซึ่งนั่นก็นำมาสู่ปัญหาการทอดทิ้งสัตว์เลี้ยงที่เห็นเป็นประจำในสังคมในทุกวันนี้ค่ะ
ช่วงเรื่องเล่าจากชุมชน
คุณผู้ชมครับการเลี้ยงสัตว์สิ่งที่เห็นตรงกันก็คือไม่ว่าใครอยากเลี้ยงก็สามารถหาซื้อและนำมาเลี้ยงได้อย่างง่ายดายครับแต่บางคนยังขาดความตระหนักในการรับผิดชอบขาดความรู้ต่อสัตว์เลี้ยงที่มีไม่มากพอทำให้ไม่สามารถเลี้ยงดูพวกเขาได้อย่างมีประสิทธิภาพครับและเมื่อเลี้ยงไปได้สักพักแล้วรู้สึกเบื่อหน่ายต่อสัตว์เลี้ยงก็รู้สึกว่าสัตว์เหล่านั้นไม่น่ารักเท่าครั้งแรกจึงนำไปสู่การปล่อยตามสถานที่ต่างๆนั่นจึงส่งผลกระทบตามมาคือการไม่คุ้นชินกับสภาพแวดล้อมที่คุ้นเคยซ้ำยังมีสัตว์เร่ร่อนเจ้าถิ่นอยู่ก่อนแล้วนำไปสู่การทะเลาะไล่กัดบาดเจ็บรวมไปถึงอุบัติเหตุที่ทำให้สัตว์เหล่านั้นพิการหรือทุพพลภาพซึ่งปัญหานี้เกิดขึ้นในสังคมไทยมาอย่างต่อเนื่องครับ
มูลนิธิบ้านสงเคราะห์สัตว์พิการนะคะ เริ่มต้นจากเมื่อก่อนนี้เป็นอาจารย์สอนหนังสือนะคะ แต่ไปทำงานทุกวันแล้วเราก็มาเจอหมาที่เดินขาหักขาลากข้างถนน เดินไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เกิดความสงสาร เกิดความสงสารก็เริ่มเข้าเอาเขาเอาอาหารให้กินก่อน พอให้กินเราก็เลยรู้ว่าขาเขาเป็นแผลหักลากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เริ่มจับเขาได้พอเราให้อาหารบ่อยๆเขาก็เริ่มชินกับเราเขาก็ยอมให้เราจับ เราก็เอาเขาไปหาหมอค่ะ พอไปหาหมอเสร็จแล้วเนี่ยการรักษาของหมอเนี่ยต้องมีการให้ยาครบ3วัน7วัน นะคะ อันนี้คือบางตัวก็ถึงกับขนาดหมอบอกว่า มันติดเชื้อในกระแสเลือดและมันเข้าไป ต้องตัดขาทิ้งไม่งั้นมันจะเน่าไปหมดเลย เราก็เริ่มทำการรักษาก็ตัดขาพอเสร็จแล้วพอหมาที่เจ็บป่วยเอ่ยหมาที่พิการเอ่ยเนี่ยเราจะไปไว้ยังไงไปปล่อยข้างทางอีกมันก็ต้องเป็นอีกอันนี้คือจุดเริ่มต้นเราก็เลยเก็บเข้าบ้านเพราะเราเป็นครูสอนหนังสือเอ่ยสอนพิเศษมั่งเงินได้ทั้งหมดเราก็มาลงกับหมาหมดเลยเราก็เลยตัดสินใจ จัดตั้งมูลนิธิเป็นชื่อว่ามูลนิธิบ้านสงเคราะห์สัตว์พิการก่อนศูนย์ที่ปากเกร็ดก็มีแมวที่ป่วยหนักเป็นโรคไตโรคอะไรที่เป็นที่ต้องรักษาระยะยาวเนี่ยตอนนี้แมวอยู่ประมาณ90ตัว หมาที่พิการถาวรแล้วก็ที่โคม่าเนี่ยประมาณ50ตัว เราก็เลยจ้างหมอ จ้างสัตวแพทย์นะคะดูแลตรงนั้นเลย
ปัจจุบันจำนวนสุนัขและแมวจรจัดทั่วประเทศรวมถึงสัตว์พิการมีจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆ ดังนั้นการมีผู้มีจิตศรัทธาสร้างมูลนิธิเป็นหนึ่งทางเลือกที่ช่วยให้สัตว์ต่างๆนั้นมีแหล่งรักษาโรคที่ถูกต้อง มีที่อยู่อาศัยที่ปลอดภัยนั่นเองครับ แต่ในขณะเดียวกันประเทศไทยก็ประสบปัญหาในการขาดแคลนบุคลากรสัตวแพทย์ เมื่อเทียบกับทุกวันนี้ที่มีคนเลี้ยงสัตว์มากขึ้น อีกทั้งงานสัตวแพทย์ไม่ได้ทำหน้าที่แค่รักษาสัตว์เลี้ยงเพียงอย่างเดียวเท่านั้นแต่ยังรวมถึงหน้าที่ของสัตวแพทย์ซึ่งช่วยดูแลโภชนาการ สุขภาพอันเกี่ยวเนื่องสัมพันธ์กันระหว่างสุขภาพคน สุขภาพสัตว์ และสุขภาพสิ่งแวดล้อมที่แยกกันไม่ได้อีกด้วยครับ ซึ่งการที่จะทำให้สุขภาพของคนสมบูรณ์ได้นั้น ก็จำเป็นจะต้องทำให้สุขภาพของสัตว์เลี้ยงสมบูรณ์ด้วยเช่นกันครับ ทำให้ความต้องการในตลาดของอาชีพนี้มีมากขึ้นนั่นเองครับ
หายากมากสัตวแพทย์ที่มีใจที่จะมาช่วยเราจริงๆเราหายากสัตวแพทย์ที่รักษาที่เป็นของมูลนิธิเลยเนี่ยคือคนเดียว แต่ว่าณที่บางเลนเนี่ยเราก็เพิ่งได้มาภายในปีนี้แหละก็คือหมออาสาท่านมาช่วยมารักษามาฉีดยา มารักษาแมวที่เป็นหวัดรักษาหมาที่เป็นฉี่มาเป็นเลือดหรืออะไรต่างๆนานานะทั้งให้วิตามินสั่งยาให้เราเสร็จเลยโดยที่ไม่เอาค่าใช้จ่ายจากเราสักบาทเดียวโดยที่มาดูเฉพาะตรงนี้นะคะแล้วก็หมอก็สามารถผ่าตัดได้อย่างเช่นตัดขาหมา ทำหมันอะไรต่างๆเนี่ยค่ะท่านช่วยเราได้เราก็ประหยัดค่าใช้จ่ายไปตรงนี้ได้เยอะมาก ถ้าเราต้องไปหาหมออย่างตัดขานี่เราก็หมดเป็นหมื่นอย่างน้อยก็หมื่นอย่างต่ำก็หมื่นสองหมื่นแล้วแต่หมอต้องแอดมิดอีกอะไรอย่างเงี้ยก็ประหยัดไปได้เยอะค่ะเราก็ได้หมอมาดูแลทางนี้ทำให้สุขภาพสัตว์ตรงนี้ก็ดีขึ้น นะคะดีขึ้นเราทำให้เราทำงานได้ไหลลื่น
คุณผู้ชมครับปัญหาการขาดแคลนบุคลากรสัตวแพทย์จึงเป็นปัญหาที่มีการดำเนินงานพัฒนาอย่างต่อเนื่องครับเพื่อให้มีบุคลากรสัตวแพทย์ที่เพียงพอเพื่อช่วยกำจัดโรคที่มาจากสัตว์สู่คนและกำจัดโรคพิษสุนัขบ้าให้หมดไปจากประเทศไทยครับ อย่างไรก็ตามหากมีสัตวแพทย์ที่เพียงพอก็จะเป็นการช่วยสุนัขและแมวที่ถูกทอดทิ้งจากสภาพทุพพลภาพได้รักษาและใช้ชีวิตใหม่ต่อไปครับ
เดินหน้าปฏิรูป